วันน้ำฟองวันน้ำฟองวันจะเฮ้ฮัลโหล ฮัลโหล วันเทพ Q&A ถามมาจะตอบให้ ถามในคลิปนี้เลยก็ได้ถามมาเดี๋ยวจะไปตอบให้ก็ได้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 6 มีนา Q&A ชาลอง10 Subscribe ถึงแม้มันจะมีคนมาหักหัวคอฉัน แต่ฉันก็ยังจะให้ Q&A ก็ยังดีแล้วที่มองเห็นมันดี ถึงแม้ฉันจะเป็นผีก็ไม่เป็นไร ฉันอยู่กับพื้นมันก็ได้สบายสบาย Q&A อ่ะ Q&A อ่ะ พิมพ์เข้ามาเลยเด้อ ถึงแม้มันจะมีคนโง่ยืนอยู่กับที่นั่นแหละ ฉันก็ไม่เป็นห่วงหรอก ให้มันมาเป็นผีไปด้วย Q&A จัดมาเดี๋ยวจะตอบกลับให้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 6 มีนาคม